สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม ตอนนี้เวลา แปดโมงกว่าแล้วนะครับผม มาดูระดับน้ำกันนะครับว่า ระดับน้ำเช้านี้นะครับ ช่วงแปดโมงเช้านี้ระดับน้ำยัง เยอะไหมครับ มาดูกันเลยครับ อันนี้จะเป็นไม้กำไลเงินนะครับ ตูดใครเอ่ยไม้กำไลเงินแล้วก็ตูด บุหงานะครับ <laughs> ตรงกลางน้องภูพิงอยู่นู่นนะครับผม อ่าระดับน้ำนะครับ เช้านี้นะครับ เวลาแปดโมงกว่าๆแล้วนะครับ นี่นะครับผมระดับน้ำ นี่ระดับน้ำขึ้นสูงมากนะครับ ถือว่าระดับน้ำยังไม่ลดนะครับผมยังมีปริมาณที่ขึ้นสูงนะครับ ลดลดกว่าตอนเช้านิดนึงนะครับ นิดนึงนี่ฮะ เซาะตรงริม ที่เราผูกช้างนะครับ นี่ เซาะไปหมดเลยนะฮะ นี่นะครับโอ้โห นะครับ นี่หมุดของเราหมุดตอนเช้าเช้านี่คือน้ำจะท่วมตรงหมุดนี้นะฮะหมุดหมุดที่เรา มัดผูกช้างนะครับ ดูครับ โอ้โห ท่วมตรงนี้เลยนะครับผม นี่ช้างก็จะยืนกันตรงนี้นะครับ คุณแม่คุณแม่ โอ้โหเดินมาตามพ่อควานอีกนะฮะแม่กำไรเงิน นะครับ นี่ฮะ สูงมากนะครับ เป็นน้ำทะเลไปแล้วนะครับระดับ น้ำของเราที่ฮักช้างของเรานะครับบริเวณที่ทำงานของเรานะครับที่นี่นะครับ อ๋อดูอะ แม่กำไรมานี่เร็วโอ้ไปเย่งฮะน่ะ เออจะไปสำรวจดูน้ำเหรอ น้ำมันขึ้นนะแม่เอ๋ย คุณแม่ผู้พิงสั่งสอนแม่หน่อยสิ <coughs> สั่งสอนแม่หน่อยจ้า เออตีหัวตีหัวแม่บนตี ตีเลยเออแม่ดื้อ เออ แม่ฟังหนูบ้างนะจ๊ะบอกแม่ด้วย เอออย่าไปอยู่ใกล้น้ำนะ เห็นไหมผู้พิงโดนผูกไว้ แม่ปล่อยแล้วแม่ก็อย่าไปที่ลึกๆนะอันตรายเข้าใจไหมจ๊ะ บอกแม่หน่อยจ้า ห้ามไปใกล้น้ำนะจ๊ะ คุณแม่ อันตรายนะจ๊ะ อันตรายมากเลยนะน้ำป่าแรงมากเลยนะ นี่ฮะ ภูพิงนะครับเอาเคาะหัวแม่หน่อยเร็วบนสูง เคาะหน่อย เออเคาะหน่อยเออ ฟังฟังหน่อยคุณแม่ <laughs> บน บ๊ายบายสูง บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า สวัสดียามเช้าจ้า เช้านี้ก็สดใสอยู่นะครับ นี่อยู่กับคุณแม่ครับ ผู้พิงคอยห้ามแม่นะครับ ไม่ให้แม่ไปใกล้น้ำนะครับผม bye bye ฝากกดไลค์กดแชร์จุ๊บส่งหน่อย ขอให้เป็นกำลังใจให้ทุกชีวิตปลอดภัยด้วยนะครับ bye bye จ้า ขอให้ปลอดภัยจ้า อ่ะโยกหัวซ้ายหัวหน้ายกดึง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 โอเคครับ จ้า จ้า